อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ พบกับอาจารย์ลีโอริชเช่นเดิมครับกับ KTV หวยฟรี CHANNEL ครับ วันนี้ฮานอยครับมาพบกันเช่นเดิม วันนี้ที่ 30 วันศุกร์ ที่ 30 ขออนุญาตแก้ไขครับนี่ของเมื่อวานนี้สถิติ 14 งวด วันศุกร์ที่ 30 ครับ มิถุนายน 66 เรามีสูตร 7 ดาวครับ 7 ดาวแล้วนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับ 7 ดาวอยู่กับเรามา 7 วันนะครับ เมื่อวานนี้ 6 ดาว 6 ดาววันนี้ 7 ดาวยังไม่หลุดนะครับ สถิติโดยรวมนี่ 14 งวดนะครับ 14 งวด เมื่อวานนี้ออก 92075 เราวางไว้ที่ 0 เลข 5 เลข 8 เลข 8 นี่มาทุกวันแต่ไม่ออกสักวันนะครับ 0 กับ 5 เข้ามาครับ 5 เข้าหน่วยล่าง 0 เข้าหน่วยบนนะครับ แต่ที่สำคัญตรงนี้อาจจะเป็นแนวทางกว้างแคบลงมานิดนึง เรามาวางไว้ตรงนี้ จำได้ไหมครับ ก่อนหน้านั้น เข้ามาอย่างต่อเนื่อง มาดูกันย้อนไป วันที่ 25 เข้ามา 3 ตัวถูกไหมครับ 6 3 4 จำได้ไหมครับที่เราวางไว้ ต่อมา 26 เราวางไว้ 492 ออก 49 นะครับ มีหมดเลยทั้งพิเศษทั้งฮานอยธรรมดา 27 5995 นะ สวยงาม 28 0 4 9 5 มี 4 มี 5 โอเคนะครับ เมื่อวานนี้ 92075 สวยงามครับ 20 เราเข้ามาในชุด 2 ตัวบน 5 เข้ามาหน่วยล่าง นี่คือเราวางไว้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตามที่อาจารย์คิดไว้ก็ประมาณได้ประมาณนี้แหละ สวยงามแล้ว นะ วันนี้เดินหน้าต่อเนื่องไปครับ สูตรเดิม นะครับ แต่เอาผลการออกล่าสุดมาคำนวณ เราใช้หลัก 10 บนครับ ไปบวก 1 บวก 5 บวก 3 คงที่ 4 7 9 ไม่เคยขาดเลยไหมครับ นี่มี 7 มี 10 7 เข้า 10 ล่างนะครับ 9 เข้า100บน 4 7 9 นี่มาดีจริงๆ ตอนแรกเมื่อวานนี้ว่าจะหลุดนะ ว่าจะไม่เข้านะ ว่าจะไม่คงจะเงียบสักวันหนึ่ง ไม่เงียบมาเลย มาเหมือนเดิม เอาละครับ เอามาดูกัน หลัก 10 บนนะครับ เมื่อวานนี้เลข 9 บวก 1 ได้เลข 10 รวมแล้วเลข 2 หลักเอาหลักหน่วย 0 ของ เลข หน่วยของ 10 ก็คือเลข 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 วางไว้เลข 0 เลข 5 เลข 8 นะครับ เข้ามา 0 เข้ามาหน่วยบน 5 เข้ามาหน่วยล่างนะครับ 8 กลายเป็นเลขดับ แนวทางกว้างๆครับ เดี๋ยวลองมาจับคู่กับคอมพิวเตอร์ดูจะได้เลขไหนวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตคำนวณต่อเนื่องไปเลยนะครับ หลัก 10 บนก็คือเลข 2 บวก 1 ได้เลข 3 ครับ 3บวก5ได้8เฮ้8มันจะไม่ออกจริงๆนะครับ8บวก3 11ได้เลข1 8 3 1ครับ ไม่มี4 7 9วันนี้นะเดี๋ยวไปลองดูกันว่า คอมพิวเตอร์คำนวณได้เลขไหน แต่ในสูตรคำนวณมือเราไม่สามารถ บังคับได้นะครับมันก็เป็นตามสูตรนะ10บวกเลข2บวก1ได้3 3บวก5ได้8 8บวก3 11ได้เลข1เลข3เลข8เลข1นะครับวันนี้เด่น3 8 1เอ๊ะอาจารย์ว่า8เนี่ยมันหลายวันแล้วนะน่าจะมาได้สักวันแล้วไหม มีตัวใหม่หมดเลยนะเนี่ย3 8 1เนี่ย ย้อนไป2งวดเนี่ยไม่มีเลย3 8 1โอเคนะครับ น่าสนใจวันนี้3 8 1เอาจริง นะครับ อาจารย์แถมให้เลย อาจารย์ตัด1 8กับ3เนี่ยมาจากสูตรคำนวณมือนะครับ ตัด1ออกนะ4กับ5เนี่ยมาจากคอมพิวเตอร์นะครับบินกระทบชนร้อยสูตร ก็จะได้8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 3 4 4 3 3 5 5 3 4 5 5 4โอเคนะครับ ประจำวันศุกร์ที่30มิถุนายนก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ได้ดีครับ KTV 999 เขียนขอเข้ากลุ่มฟรีครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ